รถพร้อมแล้วเข้ามาได้เลยนะครับรุ่นต่อไปนะครับ เราจะมาดูรายชื่อของนักแข่งในรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับหกสิบห้าซีซีอายุไม่เกินสิบสองปีครับ นวพัฒน์วันสวัสดิ์กุลนะครับจากสมุนไพรพรมรังสีครับ ชาญเดชจิตจริงนะครับจากชลบุรีกฤษดาวราราชนะครับวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม พาดาอยู่สุขครับจากระยองกิตติกวินโตคิรีจากกำนันเขียวโตคิรีชลบุรีทีมรัชชานนท์วิเวกแววสตศักดิ์ช่างอ้นทับมานะวันวัฒนะ เอ็ม เอ็กซ์ ทีม ธีรโรจน์สังมณีหมายเลขยี่สิบสี่นะครับ สี่หนึ่งจุ ทีจุธาหาวาวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมเชียงใหม่ครับ สี่หกชิดนุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ่งวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมสระบุรี ห้าสิบเอ็ดนัทนายหานดีครับขอนแก่นครับห้าสิบหกสิทธิพงษ์บัวขาว เอส อาร์ ไซเคิลคอร์สช่างเล็ก ช่างเม็กปทุมธานีหกสิบเอ็ดสุภวิทย์ตันชาน้องแชมเปี้ยนจากจันทบุรีหกสิบหกณัฐเศรษฐ์เจริญลื่น เจ ซี เบลดฟินเดลุงเสระยองเจ็ดเจ็ดชนกรบุญส่ง ที อาร์ ทีมยิปปอนไทยแลนด์ระยองแปดสิบแปดสรันพัฒน์ยุทธสุขประเสริฐจากจันทบุรีสาม เก้าสิบสี่ภูมิพัฒน์กิรติเวชวรกุลเอสมอเตอร์เลสซิ่งจันทบุรีหนึ่งหนึ่งสี่เศรษฐพัฒน์สมนาจากเชียงรายหนึ่งหนึ่งแปดธนาเทพกีตีประกูลกำนันเขียวโตคีรีชลบุรีทีม สามห้าหนึ่งธวัฒน์มีผิว ซี อาร์ ซี กรุ๊ปแท็ก เอ็ม เอ็กซ์ ทีมสระบุรีแปดเจ็ดหนึ่งกิรดิตวิลิตจากจันทบุรีครับผม ทั้งหมดนะครับยี่สิบคันด้วยกันนะครับยี่สิบคันด้วยกันที่เราจะได้เห็นนักแข่งประลองฝีมือกันตรงนี้ครับ
เยอะเลยทีเดียวครับสำหรับนักแข่งในรุ่นนี้นี่คือ เอ็ม เอ็กซ์ หกสิบห้า ซี ซี อายุไม่เกิน สิบสอง ปี ตอนนี้นักแข่งก็ sighting lap นะครับ เข้าไปสู่บริเวณหน้า gate start
ผมเชื่อว่าตอนนี้นักแข่งทุกคนนั้นก็พอบ่ายๆแล้วก็หลายๆคนนะอาจจะมีอาการเพลียลงบ้างเล็กน้อย อ่านแล้วนะ อ่านแล้วนะคุณแม่เดินผ่านนะอ่านแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่อ่าน น้องโชกุนจากบ้านค่ายระยองนะครับ เราก็ได้ทำการในส่วนของ การแข่งขันนะครับหลายคนด้วยกันนะครับหลายคนด้วยกันก็ ช่วงบ่ายๆนี้ก็อาจจะมีแบบตาปลือๆแล้วเพราะตอนนี้โฆษกมีตาปลือแล้วหนึ่งคนนะฮะ เดี๋ยวรถแข่งทุกคันก็จะมาพร้อมตรงนี้นะฮะ โอ้โหพี่กุยวัชระปัญจมูลนี่ดูเลยใครเนี่ย อ๋อซันซ่า กฤษดาวราลาดเป้า อ๋อ ดูแลน่าดูเลยนะ พี่โบด้วยใช่ไหมพี่โบดูแลใครอ่ะ เทอร์โบอานนท์เทพลิป ดูแลน้อง น้องแชมเปี้ยนน้องแชมเปี้ยน อ่ามีหลายคนก็เป็นโค้ชอาจารย์ฮิมสมชายและกาเอาน้อง น้องตูนยังอยู่เหรอ <laughs> น้องตูนน้องต้า สมชายและกา คิดถึงสองจังหวะไหมน้อง โอ้ คิดฮอดหลายแฟนพันธุ์แท้เลย บางฮิมบางฮิม สมชายและกานะครับแล้วก็พงษ์พัฒน์สุนทรวาทครับอดีตนักแข่งเกรดเอเหมือนกันนะครับอาจจะสั้นป้อมแต่ขี่เล้าใจนะฮะเห็นหุ่นแบบนี้เนี่ยโอ้โหขี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
นี่ครับ
ธเนศกีทีประกูลโอ้โห อดีตนักแข่งโมโตครอสหลายคนก็ยังอยู่ในสนามนะครับแล้วก็ยังให้ความรู้เอาความรู้ของตัวเองที่ผ่านมาแม้กระทั่งวัชระปัญจมูลนั้นก็ยังให้มาเยอะนะฮะก็ยังมีต่อยอดนะฮะตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ตระกูลศรีกกิจนะฮะไล่มาไล่มาไล่มาหลายรุ่นวัฒนกัลยาก็ใช่วัฒนกัลยาก็มีน้องโชกุน นะฮะหมายเลขในส่วนของจังหวัดระยอง
เมื่อกี้ผ่านตาไปก็หมายเลขสามห้าหนึ่งครับคุณพรเทพครับจาก ซี อาร์ ซี Group Tag เอ็ม เอ็กซ์ Team ครับนี่ครับทีมของน้องเล็กครับและมาตามด้วยหมายเลขแปดเจ็ดหนึ่งครับกีรดิตวิ ริศกับน้องไฟครับจากจันทบุรีครับ นี่หมายเลขหกหกครับ ณัฐเศรษฐ์เจริญรื่นจาก ระยองครับ เนี่ยจากทีมงานของน้องเทอร์โบ หมายเลขสองสองครับ รัชนนท์วิเวกแววจากระยองครับ มุ่งมั่นเลยทีเดียวครับสำหรับน้องคนนี้ นี่หมายเลขเจ็ดเจ็ด มาแล้วครับชนกรบุญส่งครับจากทีทีมอิปปอนไทยแลนด์ระยองครับ นี่หมายเลขหนึ่งสี่กฤษดาวราราชน้องซันซ่าจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมแต่นี่เป็นคุณแม่นะแต่ว่าน้องซันซ่าเนี่ยน่าจะ ดูแลในเรื่องของการดู gate start อยู่หนึ่งหนึ่งแปดมาแล้วครับ ธราเทพกีทีประกูล กำนันเขียวโตคีรีชลบุรีทีมจากชลบุรี หมายเลขสี่หนึ่งครับ ทีจุธาหาวาน้องก้าวจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมจากเชียงใหม่ครับ หมายเลขเก้าสี่ ภูมิพัฒน์ กีรติเวชวรกุลจาก S Motor Racing จันทบุรีครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่เศรษฐพัฒน์สมนาน้องไต้ฝุ่นจากจังหวัดเชียงรายและนี่ครับเสโมบายก็ดูแลในเรื่องของการออกสตาร์ท หมายเลขหกหนึ่งครับ สุภวิทย์ตันซาน้องแชมเปี้ยนจากจันทบุรี ตามด้วยหมายเลขห้าสิบหก สิทธิพงษ์บัวขาวจาก เอส อาร์ Cycle Cross ช่างแม็กปทุมธานี นี่คือสภาพบรรยากาศ โดยรอบนะครับตอนนี้ก็ แดดไม่ถึงขั้นกับร้อนจนเกินไปครับบรรยากาศก็กำลังดีเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้แล้วก็แน่นอนครับรุ่นต่อไปหลังจากรุ่นนี้ไปนี่คือรุ่นที่ทุกคนต่างรอคอย
สุดยอด สุดยอดของเมืองไทยนะฮะ ขอบคุณทีมงานวังน้อยด้วยนะฮะทำลำโพงผมขาดไปข้างแล้ว เอาไฟแรงทีมวังน้อยไฟแรงเกิน <laughs> เอาละครับในรุ่น หกสิบห้า ซีซี นะครับเราจะได้ชมกัน และหลังจากหมดรุ่นนี้แล้วนะครับเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นนักแข่งที่ นักกีฬาอาชีพสุดยอดของเมืองไทยรุ่นนี้หกนาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับ หกนาทีกับอีกสองรอบสนามตอนนี้เราจะเห็นโค้ชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอานนท์เทพผลิต หรือว่าจะเป็น อาจารย์หลายๆอาจารย์นะเยอะแยะเลยนะอาจารย์กุยเงี้ยนะ ยังมีเด็กๆ ก็ตอนนี้รถอยู่ที่ grid start นะครับอยู่ที่ grid start แล้ว หกนาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับหกนาทีกับอีกสองรอบสนาม
น้องๆนี่ถือว่าพร้อมนะ
พร้อมฮะ
นี่มีความพร้อมมากมายเลยทีเดียว
พร้อม
นี่โดยเฉพาะน้องโอ๊ตเนี่ย นะน้องโอ๊ตนี่พร้อมเลยทีเดียวครับจากทีมงานของน้องหนูเล็กของ ซี อาร์ สี่
รุ่นนี้มีทีมงานของวังน้อยไหม
มีฮะ
ชื่ออะไรฮะ
กฤษดาวราราชน้องซันซ่า
อ่ะขอเสียงกรี๊ดจากวังน้อยหน่อย ครับแค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้ว
โอ้มีหลายคนด้วยนะน้องทีจุธาหาวา
เยอะดิเยอะเลย
นี่ชิดจนุพงศ์
โอ้โห
น้องวังน้องมังกรก็อยู่วังน้อยเหมือนกัน
วังน้อยเลย
ครับ
นะฮะกองเชียร์นี่ไม่ต้องพูดกันฮะเหนียวแน่นแน่นเหนียวเลย หกหกนาทีกับอีกสองรอบสนาม ขาดอีกแล้วเหรอ อย่าอย่าใจใจคอไม่ดีเหลืออีกเรื่องสุดท้ายแล้ว ยังนะยังนะยังนะอ๋อ ผมบอกแล้วว่าเครื่องเสียงอย่าไปตั้งใกล้ๆทีมงานวังน้อย เอาละครับเอ็นสตาร์ทป้ายโชว์ขึ้นแล้ว
เสียงพึ่ง
ยี่สิบกว่าคันเลยนะ
อ่า เสียงพึ่งนี่ดังขึ้นมาเลยครับ
ขอบคุณนะครับในเพจของ FMSCT Thailand Motocross and Road Racing นะครับตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ประมาณ สองพัน กว่าคนแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับรุ่นต่อจากนี้ไปไม่ควรพลาดนะครับในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ เกรด A นะครับ รุ่นนี้เราแข่งเพียงหกนาทีกับอีกสองรอบสนามเท่านั้น รุ่นหน้าครับ มันแน่ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับสนามแรกที่คาดหวังอะไรไม่ได้นะครับในรุ่นเกรด A ป้ายสามสิบวิครับ
สิบห้าวินาทีครับ เอาละครับออกมาแล้วครับสำหรับนักแข่งในรุ่นนี้ครับหกสิบห้าซีซีนั้นใครจะออกมาเป็นผู้นำครับ
เรามองนะครับเป็นหมายเลขสิบสี่นะครับกฤษดาวราลาชนะครับมาทีมวังน้อย โอ้โหเป็นกองเลยนะครับ
มาแล้วครับหมายเลขหนึ่งสี่ครับกฤษดาวราราชจากทีมงานของวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมครับออกมานำเป็นผู้หนึ่งและตามมาด้วยหมายเลขสี่สิบหกครับชิชนุพงศ์จากทีมงานวังน้อยเช่นกันครับ
อ่า อ้าวกองเชียร์วังน้อยขอเสียงอย่างนี้เถอะ ขอบคุณขอบคุณครับ <laughs> ว่ากี้ออกสตาร์ทไปนี่เป็นกองเลยนะฮะเกี่ยวกันนะครับเกิดอุบัติเหตุติดกันมาเป็นกองเลยตอนนี้หมายเลขสิบสี่ครับขึ้นมานำเลยนะครับกฤษดาวราล่านะครับทีมวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมนะครับ
อ่าและตามด้วยน้องมังกรครับหมายเลขสี่สิบหกครับจากทีมงานวังน้อยเช่นกันครับ
โอ้โหน้องมังกรไม่ทำให้กองเชียร์ของวังน้อยผิดหวังครับวังน้อยสองลำเลยนะครับ เอาละเซ่เอาละเซ่
รุ่นนี้จะเหมาโพเดียมกันเลยหรือเปล่าครับสำหรับทีมงานของวังน้อย
ต้องถามบอสใหญ่วังน้อยแล้วจะเหมาหรือไม่เหมาครับดูการขับขี่ท่วงท่าแล้วนะครับมา ต้องยอมรับเลยนะครับว่ากฤษดาวราราชนั้นสุดยอดเลย ดูนะครับการขับขี่นะครับอ้ามาแล้วน้องมังกรลายนอก
มีทั้งในมีทั้งนอกครับ
แต่ว่าเราเชื่อว่าเด็กๆยังไม่สูเอียกันแน่ใส่กันแน่นะฮะ
นี่ครับใส่กันยับเลยครับสำหรับคู่นี้แน่นอนนะ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ จะอยู่ทีมเดียวกันก็ไม่สนใจติ้ว
เอ้า แล้วตำแหน่งที่สามครับเป็นน้องโอ๊ตครับหมายเลขสามห้าหนึ่งครับจาก ซี อาร์ ซีกรุ๊ปมาแล้วครับ
อ๋อ มาแล้วครับสามห้าหนึ่ง
ไม่ธรรมดาครับน้องโอ๊ตนี่ได้รถคันใหม่ด้วยครับ
สามห้าหนึ่งอะนะ
นะใช่ครับ
ธนวัฒน์มีผิวนะครับ
นี่ฮะทีมงานของน้องหนูเล็กครับจาก ซี อาร์ ซี กรุ๊ปครับ
เอาละสิสนุกสนานกับกองเชียร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับยุวชนของเรานะครับรุ่นนี้อายุ แปดขวบถึงสิบสองขวบนะครับก็ถือว่ายังเป็นยุวชนอยู่
เอาละครับตอนนี้ครับผู้นำณขณะนี้นะครับ อืมก็ไม่
ยืดแล้ว ยืดระยะแล้ว
ก็เริ่มที่จะยืดระยะครับ
ยืดระยะแล้วกฤษดาวราราชยืดระยะแล้ว เอาละครับตาตามมาด้วยน้องมังกรนะครับทีมงานวังน้อยนะครับ หกนาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับท่านผู้ชมครับหกนาทีกับอีกสองรอบสนามนี่คือนี่คือยุวชนต้นกล้านะครับของพวกเรา แม่นายกเอท่าศาลาก็ดูอยู่นะฮะ ใช่ไหมฮะท่านชันชัย ฉันทสุเมธากุลเนี่ยน่าจะใช่เนี่ย ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ก็ชมอยู่นะครับ มังกรอยู่ที่สองครับมังกรอยู่ที่สองที่หนึ่งนั้นเป็นของหมายเลขสิบสี่กฤษณาวราลาช
หนึ่งกับสองนี่แทบจะติดกันแล้วครับ
เนี่ย
สี่สิบหกเนี่ยก็พยายามที่จะไล่ขึ้นไปถึงแม้จะอยู่ทีมเดียวกันก็ตามนะครับ
ครับ อันดับหนึ่งหมายเลขสิบสี่ครับอันดับสองหมายเลขสี่สิบหกอันดับสามหมายเลขสามห้าหนึ่งนะครับ และอันดับสี่แปดเจ็ดหนึ่งอันดับห้าหมายเลขแปดสิบแปดครับ
แปดสิบแปดนี่คือสรันพัฒน์ยุทธสุขประเสริฐครับจากจันทบุรีครับ
เด็กเล็กๆนี่ทางภาคตะวันออกเยอะเลยนะครับจากดูรายชื่อชลบุรีจันทบุรี ระยองนะฮะโอ้ปทุมธานีขอนแก่นก็มา จันทบุรีเยอะเลยนะครับเชียงรายก็มีนะครับ
เนี่ยต้องบอกว่าการเร่งของกฤษดาวราราชเนี่ยการใช้การเร่งนะครับ ตั้งแต่เดินตั้งแต่หัวโค้งยันปลายโค้งเนี่ยเขาใช้การเร่งที่ไม่มีการหย่อนคันเร่งเลย
ครับคือเรียกว่าเปิดคันเร่งสู้ตลอดเลยนะครับไม่มีลดละหย่อนคันเร่งให้เราได้เห็น
นะฮะ เพราะว่าสนามแบบนี้ถ้าไปยกคันเร่งเนี่ยมีโอกาสที่จะมุดได้
เขาชอบ อ่า
นะฮะ
อ่าสุดยอดเลยนะครับกฤษดาวราราชนะครับ เวลาผ่านไปแล้ว เวลาสี่นาทีครับ
เกือบไปครับเมื่อสักครู่นี้ครับ เกือบไปครับสำหรับกฤษดาวราราชครับคันเร่งลั่นเลยทีเดียวครับ หน้ามุด
ยังเหมือนเดิมครับ อันดับหนึ่งหมายเลขสิบสี่นะครับ อันดับสองสี่สิบหกอันดับสามสามห้าหนึ่งอันดับสี่แปดเจ็ดหนึ่งและอันดับห้าแปดแปดครับ
เอาละครับกฤษดาวราราชนั้นเริ่มมองเห็นคันหน้าเริ่มที่จะเริ่มไล่นอกรอบแล้วครับ
ตำแหน่งเปลี่ยนแล้วนะครับ
นี่ครับนอกรอบไปแล้วหนึ่งสองคันครับหมายเลขหนึ่งแปดที่เพิ่งนอกรอบไป
โอ้โห
ก็จะเป็นธาดายูสุขครับน้องปลื้มครับโดนนอกรอบไปแล้ว
กฤษดาวราลาชนี่โอ้โหเนาะไล่น็อกรอบเพื่อนนะครับทำให้เพื่อนนั้นมีความเจ็บใจเล็กน้อยไล่น็อกรอบฉันทำไมทำให้ฉันอาย
นะฮะ เอาละครับเจออีกรายครับหมายเลขหนึ่งเก้าครับกิติกวินโตคีรีครับกำนันเขียวโตคีรีชลบุรีทีมจากชลบุรีครับไล่น็อกรอบไปอีกหนึ่งครับนี่ฮะ เอาละครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกับอีกสองรอบครับ
ครับและนี่ครับหมายเลขสิบครับโดนน็อกรอบไปเหมือนกันครับชานเดชจริงๆน้องฟีป้าจากชลบุรีครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับอย่าเพิ่งปิดโทรศัพท์นะครับดูไลฟ์สดเราไปก่อนนะครับตอนนี้ท่านผู้ชม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คนแล้วนะครับ รุ่นต่อไปครับ ในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ เอ ถือว่าเป็นรุ่นที่ สุดยอดของเมืองไทยครับนักกีฬาอาชีพของเรา
นี่ครับการขับขี่ของกฤษดาวราราชครับ ไม่มีการลดคันเร่งไม่มีแผ่วเลยสำหรับ น้องคนนี้ครับกฤษดาวราราชจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมครับแล้วตามด้วยหมายเลขสี่สิบหกเช่นเดิมครับน้องมังกรก็ตามมาอ้าวโหเจอรถติดอยู่ครับ นี่ฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไล่ตามเข้ามาหมายเลขห้า นวพัฒน์วรรณ สวัสดิ์กุล นี่จากทีมงานของสมุนไพรพรหมรังสี
ก็ นวพัฒน์วรรณสวัสดิ์กุลนะครับ โอ้โห ล้มลงมานะฮะธงเหลืองค้างไว้เลยครับธงเหลืองนะฮะเอาละครับเกมการแข่งขันของเรานะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะไม่เห็นนะครับอุบัติเหตุเมื่อสักครู่นี้ตรงเลยจุดฟินิชมานะครับตรงหน้าผู้บรรยายนะครับ
หมายเลขเก้าสิบสี่ครับ ภูมิพัฒน์กิรติเวชวรกุลครับจากทีมงานของ S Motor Racing เมื่อกี้ก็พลาดล้มไป
ครับพลาดล้มลงไปนะครับ
แล้วก็ไปต่อแล้วครับ
ไปแล้วนะ
อ่าไปต่อ
ล้มแรงด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับนี่ครับชีวิตนักสู้ชีวิตนักแข่งเราเริ่มต้นกันที่นี่นะครับ
เอาละครับอีกคันหนึ่งก็ที่จับอยู่ครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดครับ ชนกรบุญส่งครับจากทีอาร์ทีมอิปปอนไทยแลนด์ระยองครับ
ตอนนี้เราสับสนเลยนะฮะมาสะดุดไปคันหนึ่ง เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะครับหมด เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะรายงานผลอย่างเป็นทางการแต่ที่แน่ๆนะครับที่นำอยู่เป็นหมายเลขสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบสี่ยังเป็นผู้นำกฤษดาวราราชส่วนอันดับที่สองเป็นของหมายเลขสี่สิบหกนะครับ น้องมังกร ทีมเดียวกันด้วยนะครับอันดับสามหมายเลขสามห้าหนึ่งและอันดับสี่หมายเลขแปดสิบแปด
ยังอยู่กับเขาครับหมายเลขหนึ่งสี่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการจะรายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับ เพราะว่าวันนี้รถในการแข่งขันนั้นเกิดอุบัติเหตุล้มเยอะหลายคันเลยทีเดียวนะครับตำแหน่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็แซงกันไปแซงกันมานะครับ ก็ กราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับสำหรับพี่พันศักดิ์บุตรานะครับ ไม่ทราบว่าเชนาตาลีดูอยู่หรือเปล่า
เหลือหนึ่งรอบสนามครับสำหรับกฤษดาวราราช
ครับขอให้พี่พันศักดิ์นั้นมีสุขภาพแข็งแรงไวๆนะครับมีโอกาสเราก็จะไปเยี่ยมเยียนกัน โอ้โหยังคิดถึงอยู่นะครับสำหรับอดีตอะไรไม่ใช่อดีตนักแข่งคนนี้นะครับเต้ยสุวัฒนชัยผักเครือนะครับ แอบชมอยู่ด้วยนะครับคิดถึงนะเต้ยนะ เอาละครับตอนนี้เวลาใกล้เข้ามาแล้วนะครับ จะ ผ่านธงตาหมากรุก หมายเลขสิบสี่นะครับดูแล้วจะรอดหรือไม่รอดดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะนำค่อนข้างจะห่างเลย หมดจากรุ่นนี้แล้วนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ เอ ครับถือว่าเป็นรุ่นสุดยอดของการแข่งขันในวันนี้ นักแข่งชั้นแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ อันดับต้นๆของเมืองไทยรวมอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
ครับ นี่ครับเหลือเพียงไม่กี่โค้งเท่านั้นครับสำหรับกฤษดาวราราช
เราเชื่อเหลือเกินนะครับว่ากฤษดาวราราช หรือว่าน้องมังกรเข้าเส้นชัยนี่กองเชียร์ของวังน้อยนั่นต้องกรี๊ดสนั่นลั่นสนามแน่นอน
เอาละครับธงหมากรุกบอกให้เขาแล้วครับนี่ครับ
เอาละครับ อ้าวมาแล้วสิบสี่ครับกฤษดาวราราชกองเชียร์วังน้อยว่ายังไง เออลงไป เอาละครับเดี๋ยวเราจะรายงานผลอย่างเป็นทางการนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับมาลูกเข้ามาก็บอกทีมงานวังน้อยนะครับมาสุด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 แล้วนะครับ นี่ชมหน้าค่าตาของใครเนี่ยกฤษดาวราราชหรือเปล่า น่ารักเชียวนะ น่ารักเชียวนะกฤษดาวราราช เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาที่เวทีรับรางวัลแล้วชมในรุ่นการแข่งขันรุ่นสุดท้าย เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ เอ ครับ
ครับวันนี้เราก็ต้องกลับมานะครับ โดยเฉพาะในเกมการแข่งขันของเรานะครับที่ศูนย์ฝึกกีฬามอเตอร์สปอร์ตแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีนะครับนักแข่งทั้งห้าอันดับตอนนี้ก็พร้อมอยู่แล้วนะฮะณขณะนี้นะครับตอนนี้ได้รับเกียรตินะครับจากคุณเฉลิมพลคลองสุขเลิศฝ่ายกีฬายานยนต์รถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับโดยบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดจะให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักแข่งในรุ่น เจ เอ็ม เอ็กซ์ หกสิบห้าอายุไม่เกินสิบสองปีครับเรียนเชิญมอบตำแหน่งที่ห้าครับ โดยจะมอบให้กับกีรดิตวิลิตครับจากจันทบุรีครับเป็นตำแหน่งที่ห้า เจอนะครับตำแหน่งที่ห้านะครับ เป็นของกิรดิตวิลิตนะครับจากจันทบุรีครับ และตำแหน่งที่สี่นะครับของหมายเลขแปดสิบแปดครับสลันพัฒน์ อ๋อมีเดมิสื่อมอบให้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์หล่อลื่นนะครับมอบให้ด้วย และก็มอบตำแหน่งที่สี่นะครับให้กับหมายเลขแปดสิบแปดครับสลันพัฒน์ยุทธสุขประเสริฐนะครับจากจันทบุรีครับ เป็นตำแหน่งที่สี่นะครับ และส่วนตำแหน่งที่สามนะครับ เป็นของธนวัฒน์มีผิวครับ ซี อาร์ ซี Group Track เอ็ม เอ็กซ์ Team ครับ จากสระบุรีนะครับ ธนวัฒน์มีผิวนะครับจากทีมหนูเล็กนั่นเองนะครับ ซี อาร์ ซี นะฮะ และรองชนะเลิศนะครับ เป็นของชิดนุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งครับจากวังน้อยมอเตอร์คอร์สทีมสระบุรี และก็ขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ชนะเลิศครับฤษดาวราราชวังน้อยมอเตอร์คอร์สทีม ขอแสดงความยินดีกับนักแข่งทุกคนด้วยนะครับ